สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาสอนคั่วบะลิดไม้เน่อ คั่วบะลิดไม้ คั่วเมืองเฮาเนี่ยนะ มันจะมีบะลิดไม้ มีปูอะ มีหมู <laughs> มีหมูสับเนาะ แล้วก็มีหอม หอมเตียม หอมแดง มีพริกแค่สองสามเม็ดเน่อ ไปใส่นักพริก ใส่เกลือไปลงไปแหมหน้อย นะ พริกนี้ป้าเอามาเป๋นตั๋วอย่างหื้อผ่อ แต่ป้าใส่พริกป่นลงไปนะเน่อ ขี้คร้านต๋ำ ถ้าใส่ก็ใส่เป๋นเม็ดก็ใส่หมดเยียะ สองสามเม็ด ต๋ำลงไปเนาะ เอาใส่ครกต๋ำ ต๋ำไปเรื่อยๆ ต๋ำมาจ๋นมันแหลวมันละเอียดนะ พอต๋ำแล้วเฮาก็จะมาซอยบะลิดไม้ ซอยบางๆ เน่อบะลิดไม้นะ ซอยบะลิดไม้ ซอยละไว้ เดี๋ยวเฮาจะเอาเกลือใส่น้ำ แล้วเฮาจะเอาบะลิดไม้เนี่ย ไปแจ้เกลือ เอาเกลือใส่หลายๆ จ๊อนหน่อย เกลือ บ่ต้องกั๋วมันเก็มเน่อ ใส่ไปก็เดี๋ยวเฮาไปล้างออกอยู่ ใส่เกลือลงไปเนาะ แล้วก็ซอยบะลิดไม้นี่จะเอามีดสองคมซอยก็ได้ มันบางดี แล้วมันจะได้ยมเวย พอเกลือละลายละ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไอ้บะลิดไม้ลงไป ลงไปเปิ้นฮ้องว่าหยัง ไปนวดเนาะ เอาบะลิดไม้ลงไปใส่ แล้วก็เฮาจะนวด นวดมัน บะลิดไม้ตี้เฮาซอยไว้หั้นนะ เนี่ย เอาลงไปแจ้เกลือเลย เอาไปใส่ในเกลือไว้ แล้วก็เฮาจะเอามือนวด นวด มือขย้ำ ขย้ำไป มันจะอัน น้ำเขียวๆ มันจะออกนะ น้ำขมนะ เอามือนวด นวดไปนะ เอาจ๋นมันนวลนะฮะเนาะ น้ำมันเขียวอื้อหือ นั่นมันเป๋นขม แต่คนมักขมก็บ่ต้องไปนวดมันนักเน่อ บ่ต้องไปล้างมันหลายน้ำอะ ใผบ่มักขมก็นวดมันออก นวดมันจ๋นน้ำเขียวน้ำขมมันออกเนาะ พอมันออกเฮาไปล้างเอาสักสองสามน้ำนะ เดี๋ยวเฮาก็มาตั้งหม้อเนาะ ตั้งหม้อน้ำมันใส่แหมหน้อย บ่ต้องใส่นักอะ ใส่หม้อ คั่วหอมเตียม คั่วพริกหื้อมันหอมเนี่ย ผัดพริกหื้อมันหอมเนาะ เนี่ย อันนี้เฮาล้าง เฮาขย้ำมาแล้วเนี่ย ล้างออกละสองสามน้ำ เพราะป้าบ่ค่อยมักขมเต้าใดนะ ถ้าคนมักขมก็บ่ต้องล้างนักอะ สักสองน้ำก็ปอ แล้วก็เอาหอมเตียมใส่เนาะ ใส่แล้วก็เอาพริกลงใส่เน่อ เอาหอมเตียม คั่วหอมเตียมหื้อมันเหลืองก่อน หื้อมันหอมก่อนเน่อ คั่วหอมๆ หอมเตียม ถ้าใจ๋ฮ้อนลำ หอมเตียมบ่หอมก็บ่ลำหอมเมาะ เนี่ย มันเริ่มเหลืองละ พอมันเหลืองแล้วก็เดี๋ยวก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำตะเกียะ ใส่กะปิ ใส่หอมแดง ใส่หอมเตียมลงไปต๋ำตวยกั๋น มันแหลวแล้วเนาะ เฮาก็เอาพริกนะลงไปคั่วเนาะ เนี่ย หอมเตียมเริ่มเหลืองละ เหลืองได้ตี้แล้วก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้ใส่ไปเลย คั่ว ใส่น้อยเดียวปอ พริกบ่ต้องใส่นัก เพราะบะลิดไม้มันฮ้อน มันเผ็ด เฮาใส่พริกนักก็เดี๋ยวมันจะเผ็ดฮูฮ่าฮูฮ่า อย่างเฮากิ๋นภาคใต้เนาะ เปิ้นฮ้อนเปิ้นเผ็ดอะ เฮาบ่มักเผ็ดล้ำ เฮาก็ใส่มอกปอฮ้ายปอดีเนี่ย พริกใส่น้อยเดียวอะ คนไปเรื่อยๆ จ๋นพริกมันคั่วมันหอมแล้วเนาะ หอมแล้วเฮาก็เอาหมูตี้เฮาสับตะเกียะ หมูบดนะ เอาลงไปคั่วตวยกั๋น คั่วตวยพริก แต่บางคนเปิ้นมักจิ๊นส้มเน่อ หรือว่าแหนมนั่นนะ จิ๊นส้มบ้านเฮาอะ เปิ้นจะเอามาคั่ว แต่ถ้าเฮามักหมู หมูสับ หมูบด ก็เอาหมูคั่วใส่อันใดก็ได้ จะใส่จิ๊นส้มก็ได้ คั่วลงไป คั่วมาจ๋นหอม จ๋นมันหอมดี กลิ่นดีละ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาบะลิดไม้ตี้เฮาซอย เฮานวดไว้ตะกี้น่ะ ลงไปผัดเนาะ เดี๋ยวนี้คั่วไปเรื่อยๆ ก่อน มันเริ่มดีละเนาะ เริ่มหอมละก้า เดี๋ยวนี้ ถ้ากลิ่นออกได้หื้อจะลำเนาะ เฮาก็เอาบะลิดไม้ตี้เฮาคั่ว เอานวดไว้ตะกี้น่ะ ลงไปคั่ว ไปผัดไปเรื่อยๆ เน่อ ผัดเอาจ๋นมันนวลน่ะ จ๋นบะลิดไม้มันนวลน่ะ เนี่ย คั่วคนไปเรื่อยๆ คนไปคนไปจ๋นบะลิดไม้ยมเนาะ บะลิดไม้ยมดีแล้วก็เดี๋ยว คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮา แล้วลงท้ายเฮาจะมีหอม ต้นหอม ใส่เหียหน้อยเนาะ มันหอมดี ต้นหอม เนี่ย เริ่มเดือดแล้วเลย เริ่มจะนวลละ บะลิดไม้เริ่มนวล เริ่มนิ่มละ เปิ้นฮ้องเริ่มนิ่มเนาะ เฮาก็จะปรุงรสละ เนี่ย รสดีหน่อย ผงชูรสหน่อย น้ำตาลหน่อย แล้วแต่ชอบ ใผมักอันใดก็ใส่อันนั้น มักหวานก็ใส่หวาน มักเก็มก็ใส่เก็มเนาะ แต่หื้อดีก็บ่ต้องใส่นัก แล้วก็เหยาะ นะ นี่เฮาใส่ เฮาปรุงรสแล้วเฮาใส่น้ำมันหอยลงไปแหมหน้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็คนๆ หื้อมันยม หื้อมันเข้าตี้ เหยาะน้ำลงไปแหมหน้อย หื้อมันมีน้ำมอก ปอหื้อปอดีมันแห้งแล้วมันก็บ่ลำดะ ใส่น้ำ น้ำลงไปแหมหน้อยนึ่ง ต้องใส่นักอะ ใส่นักก็ก๋ายเป๋นแก๋งบะลิดไม้ไปเหีย บ่ใจ้คั่วบะลิดไม้สักกำเนาะ แล้วเฮาก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆ ผัดกับว่าคั่วก็อันเดียวกั๋นนะเนาะ รอสักกำเนี่ย เอาต้นหอมไปใส่ขั้นสุดท้ายเนี่ย ก็เดี๋ยวเฮาก็ปอละ ปิดไฟ เรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย เอาฮ้องคั่วบะลิดไม้บ้านเฮาเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งลำ